สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสิ่งที่อยากกินมาก ในที่สุดเราก็จะได้กินแล้ว อันนี้เป็นปลารมควันแบบรัสเซียนะคะ ชอบเปิดเห็นเขากิน แต่ว่าอันนี้หนูไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำยังไง แต่หนูจินตนาการในหัวว่ามันน่าจะเหมือนน้ำอาจารย์ หนูก็เลยเอาหอมไปใส่ในไปทำน้ำอาจารย์แล้วก็ใส่ หนูคิดเอง หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มีแตงกวาดอง แต่อันนี้เหมือนเขาจะดองใส่ขิงอะมันไม่เป็นไรหรอก เอามากินกับเบบี้อันนี้เป็นปลา เป็นแล้วก็มีหอม แล้วก็มีผักชีลาว แล้วก็มีมันฝรั่ง <laughs> กินมันฝรั่งก่อน มาลองชิมกันค่ะ ทำแบบเขาเลยนะ เอาขึ้นยากแท้แม่นบ่ล่ะ เอาแล้วนะเพื่อนๆ พี่ๆ standby หอมก่อน จุ่ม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 อร่อย ไม่คาวเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะคาว มันมีความนุ่มๆ เค็มนิดๆนะคะ มันไม่คาวเลยอะลองกินกับ มันเข้ากับอันนี้มาก แต่หนูไม่รู้บ้านเขาอะเขาทำน้ำอะไรอะแต่หนูเห็นมันมีน้ำอย่างเงี้ยจิ้ม หนูก็เลยลองทำเอง อร่อยมากเลย ทำอย่างนี้ แล้วก็หอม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  Amazing อย่างอื่นดีหมดยกเว้นแตงกวาดองแอะทำแบบเขาอย่างนี้เลยจุ่มจุ่มมีก้างอ่ะอืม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  จำ เดี๋ยวลองกินหอมแบบไม่ไอ้นี่ดู อ่ะ อันนี้แบบหอมแบบไม่จิ้ม แบบ ผักชีลาว เด็ดเด้ เอากลางออกก่อน รมควันอันนี้แปลว่ามันสุกแล้วนะทุกคนแต่ว่า texture มันแค่เหมือนแบบมันไม่สุกเฉยๆแต่มันสุก แต่หนูยังไม่กล้าเห็นอันนี้ หนูเห็นเขาเห็น เอาไว้รอบหน้ารอบนี้ยังบ่ทันกล้าเห็น ตอนต่อไปนี่ ตอนนี้รอบหน้าหนูจะต้องหั่นตรงนี้มาหนูจะได้ทำแบบเขาแบบ นี่ ว้า อุ้ย เอย อืม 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 เลิศมาก จุ่มน้ำนี่อร่อย นี่นะคะ อืม เลิศมาก สมคิดอยากอยู่ อันนี้เนื้อมัน โอ้ยขึ้นดัง หอมขึ้นดัง มันฉุน จุ่ม อืม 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 ลองทำอย่างนี้เหมือนเขาดีกว่า จุ่มน้ำก่อน โอ้ย ขอเผ็ดหอม อันนี้อาจจะยังไม่ใช่ มันดื้ออะ มันเป็นตรงท้องอะ มันตรงเนื้อดีกว่า มันอาจจะยัง บ่แข็งแกร่งพอ เดี๋ยวเอาไว้แข็งแกร่งกว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาแหนไหม อยากกินแบบที่มันมีไข่อะ ที่เขารูดไข่ออกมา ตรงเนื้อมันอร่อยดี แต่ว่าไม่ชอบตรง แต่มันไม่คาวนะ แต่หนูไม่ค่อยชอบ มันหลายอะนะ เลิศเด้ คุณพี่ ลุยในจักหน่อย หอมขึ้นดัง หมดเวลา